ครับก็ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับนะที่ลงพื้นที่นะครับแต่ความจริงแล้วในเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็มีการเตรียมการไว้ ระยะหนึ่งแล้วนะครับนะก็เป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ต่อประชาชนเอาไว้นะซึ่งผมได้มีการแถลงข่าวที่หน้าปปชนะครับว่าการตรวจสอบองค์กรอิสระวันนี้เราต้องเข้าใจว่า บ้านเมืองเราเนี่ยเจริญไปมากแล้วนะครับวันนี้เรามีโซเชียลมีเดียนะครับโลกเนี่ยมัน disruption แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้จะเป็นเจ้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนข้าราชการนะ หรือว่าส่วนไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์กรอิสระนะครับวันนี้กระบวนการตรวจสอบทำงานทั้งหมดนะครับนะเพราะนั้นเหมือนกันนะครับการเป็นกรรมการปปชเนี่ย ต้องเข้าใจว่าการเป็นกรรมการปปชมีหน้าที่ในการ ไต่สวนกล่าวหานะครับนะว่าเจ้าที่รัฐคนไหนเป็นผู้กระทำความผิดนะแต่ถ้า เจ้าที่ปปชเนี่ยกระทำความผิดเสียเองนะครับนะ มันก็มีกระบวนการในการตรวจสอบอยู่กระบวนการในการกล่าวหานะครับนะอันนั้นก็คือ พลังประชาชนนะวันนี้ผมบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระนะครับนะไม่มีใครเหนือกว่าประชาชนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับนะ ปีหกสิบเนี่ยนะฮะในมาตราสองสามหกเนี่ยกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่า หาก กรรมการองค์กรอิสระใดก็ตามนะครับเช่นปปชนะครับปฏิบัติหน้าที่ร่ำรวยผิดปกตินะครับ ทุจริตต่อหน้าที่นะครับจงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อกฎหมายแล้วก็ฝ่าฝืน มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้มีพฤติการที่อันควรสงสัยเหล่านี้นะครับประชาชนเนี่ยสามารถเข้าชื่อนะ ยื่นต่อประธานรัฐสภาก็คือท่านอาจารย์วันนอร์นะครับนะไม่น้อยกว่า สองหมื่น นะไม่น้อยกว่า สองหมื่น นะครับแล้วจากนั้นกระบวนการท่านประธานรัฐสภาก็จะเสนอไปยังประธานศาลฎีกาเพื่ออะไรครับเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระนะในการ ยื่นถอดถอนเพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาของศาลฎีกาในการพิพากษา ถอดถอนนะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่ประชาชนสามารถทำได้แล้วก็ ผมก็ต้องเรียนว่าการที่ผม ลงพื้นที่ในวันนี้ก็เป็นจุดแรกคือบ้านเกิดของผมนะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงฝากเรียนพี่น้องประชาชนว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนทำได้ นะฮะ อย่าว่าแต่เจ้าที่รัฐเลย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามนะจะเป็นข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารนะครับนะหรือว่าองค์กรอิสระนะผมต้องเรียนว่าไม่มีใครอยู่เหนือกว่าประชาชนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยนะครับนะที่ประชาชนเนี่ยใช้อำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับตั้งแต่มีกฎหมายฉบับนี้มานะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ ผมนำแล้วก็ร่วมกับประชาชนในการตรวจสอบ แล้วก็ในการกล่าวหาเจ้าที่ปปชนะที่มีพฤติการควรต้องสงสัยว่าปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะอย่าลืมนะครับว่า เราเนี่ย ไปไต่สวนกล่าวหาคนอื่นก็ได้นะสุจริตนะครับนะอันนี้ก็เป็นการดำเนินการวันนี้
ตรงตรงนี้พุ่งเป้าทั้งคณะหรือว่าบางรายครับ
ก็มีบางคนนะครับก็มีก็มีอยู่คนเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้อีกหลายจังหวัดนะครับนะท่านจะเห็นนะครับว่าในวันแรกเนี่ยนะที่ผม kick off ไปนะวันแรกวันเดียวเนี่ยเกือบ ห้าพัน นะจะเห็นได้ชัดเจนว่า ใครทำไม่ดีเนี่ยประชาชนก็จะสั่งสอนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองใครก็ตามนะเหมือนกันนะครับนักการเมืองเนี่ยถามว่าประชาชนก็จะสั่งสอนตอนไหนตอนเอ่อเข้าคูหานะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะวันนี้เราจะต้องไม่เอาเปรียบประชาชนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองเป็นแค่คนนำแล้วก็ร่วมกับประชาชนทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะเห็นได้ว่า ในการคิกออฟวันแรกเนี่ยนะไป สี่พัน กว่าแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลงพื้นที่เนี่ยก็น่าจะมีเฉพาะตรงนี้น่าจะเกือบพันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ฝากเชิญชวนนะครับนะก็กราบเรียนว่าผมจะตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของออนไลน์นะครับท่านสามารถเข้าไป กดได้นะครับเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับนะก็ฝากพี่น้องประชาชนเข้ามาแสดงพลังนะครับ
กับพยานหลักฐานยังไงเชื่อมโยงที่มีการร่ำรวยผิดปกติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก็มีข้อมูลที่เรารับเรื่องร้องเรียนมานะครับนะการรับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยขอไม่พูดตอนนี้นะครับเพราะว่าจะอยู่ในเอกสาร ที่ผมเนี่ยยื่นต่อท่านประธานรัฐสภานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญท่านจะเห็นได้ว่านับตั้งแต่ผมมีการ ดำเนินการยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาท่านจะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่มีเจ้าที่ปปชคนไหนเขาออกมา ต่อต้านนะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียนว่าถ้าคนในองค์กรนะครับนะ ถ้าถูกดำเนินการแบบนี้นะถ้ามีเจ้าที่ในองค์กรเนี่ยเขาเชื่อมั่นเขาต้องออกมาต่อสู้ให้นะครับแต่ท่านจะเห็นไหมครับว่า ผมอยากจะให้สื่อลองไปถามเจ้าที่ในองค์กรเขาด้วย วันนี้เรื่องร้องเรียนเนี่ยรับทั้งจากเจ้าที่ในองค์กรรับทั้งจากประชาชนนะครับผมนึกบอกว่าวันนี้ เชื่อมั่นนะครับนะว่าเจ้าที่ในองค์กรปปชเนี่ยเขาน่าจะดีใจด้วยซ้ำนะที่ช่วยกวาดบ้านผมใช้ชื่อว่ากวาดบ้านให้ปปชนะครับเพราะอะไรครับเพราะผมก็รับข้อมูลจากเจ้าที่ปปชว่า ช่วยดำเนินการให้เขาหน่อยนะครับเพราะเขาเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะกับพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
สองหมื่นชื่อนี้
การอะไรนะครับไม่ดำเนินการอะไร
แค่เตือนเอาไว้
อ่าก็เตือนเอาไว้ก็พูดตรงๆนะครับนะเพราะว่ามันคือวันนี้อยู่ระหว่างการเสนอไปที่กฤษฎีกานะครับนะเพราะฉะนั้นการที่รองปลัด ไปทำตัวเป็นกฤษฎีกาเองนี่ไม่ใช่นะครับนะท่านต้องไปดูว่าหน้าที่ท่านอยู่ไหนนะ
ท่านยื่นอุทธรณ์หรือร้องทุกข์ไปยังกพคเนี่ยท่านได้ยื่นไปเมื่อไหร่
โอ้ยไปนานแล้วนะไปนานแล้วนะตอนนี้อยู่กระบวนการหมดแล้วนะครับนะโอเคนะ
จนถึงวันนี้ค่ะที่ อ่าการลงสมัครสวหรืออะไรค่ะตอนนี้เห็นภาพแล้วเป็นยังไงคะ
อ๋อยังยังวันนี้ยังไม่ได้คิดเพราะผมเป็นไม่ได้เพราะคุณสมบัติผมไม่ครบนะครับคืออย่างนี้การลงสวเนี่ยจะต้องไม่ใช่ข้าราชการแต่วันนี้ผมจะเป็นข้าราชการอยู่
อันนี้ยังยืนยันมั่นใจ
นะครับ อ่าผมจะเป็นข้าราชการเพราะคุณสมบัติผมมันไม่ครบนะครับนะผมยังยังไปลงไม่ได้นะครับ
ในในในอนาคตมีโอกาสไหมครับ
ก็เดี๋ยวอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผมจะทำหน้าที่ส่วนไหนที่ดีที่สุดเอางี้แล้วกันคือวันนี้เราต้องยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะถ้าผมอยู่ตรงไหนแล้วผมทำให้ประชาชนได้มากที่สุดผมก็ทำนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ทำงานให้ประชาชนอย่างทุ่มเทอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับนะถ้าอะไรที่ก็ตามที่เราเราทำให้ประชาชนได้ทำให้แผ่นดินได้เราก็อยากทำแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับนะโอเค
ตั้งใจของเราอ่ะจะออกมาในรูปแบบไหนยังไงคะ
วัน อ่าเอาพี่น้องครับ
จะ
ในลำดับต่อไป
เอ่อตามความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนน่ะนะคะที่ติดตามก็
ไอ้ช่วงเวลาเทพี่น้อง
คือเราก็ให้กำลังใจ
ชาวสงขลา
บิ๊กโจ๊กพี่โจ๊กตลอด
วันเวลาที่พี่น้อง
อ่าไม่ว่าจะเป็น
ชาวบ้านเรารอคอย
เอ่อเรื่องแบบไหนยังไงแต่เราก็ยังมั่นใจในความดีแล้วก็
วันนี้ก็อนุญาตต้อนรับ พี่น้องมาจากพัทลุง มารับบิ๊กโจ๊กไปพัทลุง
ความเก่งกับการทำงานของบิ๊กโจ๊ก
ขอขอบคุณพี่น้องจากนครนะครับ
ค่ะ อย่างวันนี้ค่ะการขับเคลื่อนของบิ๊กโจ๊กวันนี้คือเรื่องของการล่ารายชื่อในการถอดถอนปปชค่ะประเด็นนี้ค่ะเรามีความคิดเห็นยังไงคะ
เช้านี้จะไปนคร นะครับ ขอขอบคุณวันนี้ในโอกาสนี้ขออนุญาตที่จะได้เรียนเชิญ ท่านพลตำรวจเอก่
เอ อมันก็เป็น
สุรเชษฐ์หักพาน
เป็นส่วนหนึ่งที่
และบ้านเรา
เราก็มั่นใจในการตัดสินใจของพี่โจ๊กของเพื่อนๆน่ะนะคะ
คนบ้านเรา วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็
พี่น้องเพื่อจะได้เห็น
สนับสนุนกับการ
เพื่อจะได้พบปะ
ที่พี่โจ๊ก
กับพี่น้อง
ขับเคลื่อน
ในบรรยากาศของความเป็นกันเอง
ยังคงมั่นใจ
ก็มั่นใจค่ะ
พบกับพี่น้อง
ค่ะ
มั่นใจ
ในบรรยากาศที่จะได้เห็นได้มาพบนี่ก็มาผ่านตัวนะกับตัวเป็นนะโจ๊กบิ๊กโจ๊กมังแต่ด็อกเตอร์ทูเมธบิ๊กโจ๊ก
อยากถาม
บิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊ก อืมลอยว่าเลยอ่าเอาอาจารย์นะลงคุมไหนพี่น้องโรงเรียนหมา ขึ้นมาเลยขึ้น เออ เอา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 ใต้หูใต้หูตอนนี้ อย่า อาช่วยเดียวแต่ได้อายุสายานะอย่างเดียวนะ อ่าอันนี้ตัวแทนจากหาดใหญ่ครับหาดใหญ่อ่า ไปไปไปแล้วอันนี้ตัวแทนพี่น้องจากหาดใหญ่ครับ